ก่อนพูดเป็นนายโบราณว่าไว้น้องพี่หลังพูดจำไว้ให้ดีมักเป็นขี้ข้าที่เขาว่าไว้ ลดลงทันทีทั้งค่าน้ำค่าแก๊สค่าไฟรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายพรรคเพื่อใครพูดไว้เช่นนั้นค่าแรงพูดชาร์จหกร้อยบาทภายในเจ็ดศูนย์ปริญญาตรีเพิ่มพูนให้ สองหมื่นห้าพัน ได้มาทันที ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเริ่มจากสิบหกปีมีกินมีใช้มีเกียรติศักดิ์ศรีกับเพื่อใครหนีไปพร้อมพร้อมกัน นี่คือความจริงน้องอุ๋งอิงได้พูดเอาไว้ถ้าหากมีความจริงใจ ต้องทำให้ได้ตามที่พูดนั้น สามร้อยสิบเก้าเสียงอยู่ข้างเคียงรับผิดร่วมกันที่โหวตให้แพรทองทานได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่เอาต่างชาติถือครองคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องทรัพย์อิงสิทธิ์กำเวรจากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปี คนไทยเป็นทาสกลุ่มทุนต่างชาติก็คราวนี้รัฐบาลอุ๋งอิงคิดให้ดีทบทวนอีกทีเพื่อพี่น้องไทย นี่คือความจริงน้องอุ๋งอิงได้พูดเอาไว้ถ้าหากมีความจริงใจ ต้องทำให้ได้ตามที่พูดนั้น สามร้อยสิบเก้าเสียงอยู่ข้างเคียงรับผิดร่วมกันที่โหวตให้แพรทองทานได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่เอาต่างชาติถือครองคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องทรัพย์อิงสิทธิ์กำเวรจากสามสิบปีเป็นเก้าสิบเก้าปี คนไทยเป็นทาสกลุ่มทุนต่างชาติก็คราวนี้รัฐบาลอุ๋งอิงคิดให้ดีทบทวนอีกที เพื่อพี่น้องไทย